ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK Auto Hub แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ล่าสุด การเปรียบเทียบรถและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับโลกแห่งความหรูหรา ความล้ำสมัยและสมรรถนะขั้นสูงกับรถยนต์ระดับเรือธงอย่าง Mercedes-Benz S-Class รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ยังคงสืบสานตำนานแห่งความสมบูรณ์แบบและความหรูหราในทุกมิติ การออกแบบภายนอกของ Mercedes-Benz S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า สะท้อนถึงความสง่างามและความประณีตในทุกเส้นสาย ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์ มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดิจิตอลไลท์อันล้ำสมัยกระจังหน้าชุบโครเมียม และเส้นสายที่ไหลลื่นจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังอย่างลงตัว รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างมือจับประตูแบบเรียบเสมอตัวถังและล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับภาพลักษณ์โดยรวม ภายในห้องโดยสารคือจุดที่ Mercedes-Benz แสดงถึงความเป็นผู้นำในด้านความสะดวกสบายและเทคโนโลยีระดับสูง เบาะหนังนาป้าหรูหราแผงตกแต่งไม้แท้และระบบไฟ ambient light ที่สามารถปรับเฉดสีได้ตามต้องการ สร้างบรรยากาศภายในที่หรูหราเหนือระดับ หน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นล่าสุดที่ตอบสนองต่อการสัมผัส ท่าทางและเสียงของผู้ขับได้อย่างชาญฉลาด มาตรวัดดิจิทัลให้ข้อมูลชัดเจนในทุกการขับขี่ และระบบเสียง Burmester ซี ดี ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางที่เหนือชั้น ในด้านสมรรถนะ S-Class ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังหลายรูปแบบรวมถึงระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง พร้อมประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน ระบบช่วงล่าง e-Active Body Control ช่วยให้รถปรับตัวตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ มอบการขับขี่ที่มั่นคงและนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ในด้านความปลอดภัย Mercedes-Benz ยังคงเป็นผู้นำระดับโลก S-Class ใหม่มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบป้องกันการชนล่วงหน้า และระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบนำทางเสมือนจริง และระบบจอดรถอัตโนมัติช่วยให้ทุกการเดินทางสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับผู้โดยสารตอนหลังความสะดวกสบายอยู่ในระดับ First Class เบาะนั่งสามารถปรับเอนมีระบบนวดและระบายอากาศได้อย่างอิสระ ระบบควบคุมอุณหภูมิแยกอิสระแต่ละที่นั่ง และหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาทำให้บรรยากาศโปร่งโล่งสบาย โดยรวมแล้ว Mercedes-Benz S-Class รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่คือผลงานศิลปะบนท้องถนนที่ผสมผสานเทคโนโลยี สมรรถนะและความหรูหราไว้อย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับผู้ที่หลงใหลในนวัตกรรมและความประณีต นี่คือสัญลักษณ์แห่งความหรูหราสมัยใหม่อย่างแท้จริง หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามข่าวสาร รีวิวและเทรนด์รถยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดถูกใจแชร์ และกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับโลกยานยนต์